ได้ยินไหม นี่คือเสียงของดาวตก Bifrost สะพานสายรุ้งที่พาดผ่านเหนือก้อนเมฆสู่ดินแดนแห่งเทพเจ้า พวกเราชาวลาฟิเนส ได้ปฏิญาณตนต่อเหล่าเทพเจ้าว่าจะปกป้องแสงสว่างจากรุ่นสู่รุ่น พวกเราอาศัยอยู่บนยอดของต้นอิกดราซิล ดินแดนที่อยู่ห่างไกลความวุ่นวายของโลกมนุษย์ และเมือง eclage ดินแดนแห่งปาฏิหาริย์ที่คอยเฝ้าดูสะพาน Bifrost อยู่อีกฝั่งหนึ่ง หลังจากสงครามเทพเจ้าอันยาวนานจบลงแล้ว เทพเจ้าเฟย่า เทพเจ้าผู้อ่อนโยน คอยดูแลปกป้องพวกเรามาโดยตลอด พวกเราทุกคนเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตในดินแดนแห่งนี้จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไปตลอดกาล พวกเราเชื่อฟังคำสอนของเทพเฟรย่าที่จะปกป้องสะพาน Bifrost อันนำมาด้วยความสุขสงบประดุจพรแห่งเทพเจ้านี้ แต่ทุกอย่างไม่ได้เป็นเช่นนั้น อยู่มาวันหนึ่งสะพาน Bifrost ถูกทำลาย พวกเราจึงได้ขอยืมพลังแห่งเทพเจ้า เพื่อซ่อมแซม Bifrost อย่างเต็มความสามารถ แต่ทันใดนั้นเอง ความมืดมิดก็ได้ปรากฏขึ้น กลุ่มพันธมิตรของพวกเราก็กลับมาขัดขวางการซ่อมแซม Bifrost ซะอย่างนั้น
<laughs> ความสงบสุขงั้นเหรอ มันก็เป็นแค่คำโกหกของพระเจ้าที่มีไว้ตีตรวนพวกเจ้าเท่านั้นแหละ <laughs> Bifrost เหรอ ก็แค่สิ่งที่พระเจ้าเอาไว้กักขังพวกเราชาวลาฟิเนสยังไงล่ะ มันผูกมัดพวกเราไม่ให้โบยบินไปสู่ท้องฟ้า พวกเราชาวลาฟิเนสเลยต้องทนอยู่ใต้ความมืดมิดที่ไม่มีแม้แต่แสงและไม่สามารถมองเห็นโลกภายนอกได้เลย ทำไมไม่ทำลาย Bifrost ไปซะเลยล่ะ พวกเจ้าไม่ต้องการมีอิสระเหรอ พวกเจ้าอยากจะเป็นหุ่นเชิดของเทพเจ้าแบบนี้ต่อไปงั้นเหรอ
ทรยศสิ่งที่ปฏิญาณเพื่อตามหาอิสรภาพ นั่นเป็นอิสรภาพที่แท้จริงที่เจ้าตามหาเหรอ
ความศรัทธา คำปฏิญาณ การยอมอุทิศทุกสิ่ง แม้แต่ตัวของเจ้าเอง นั่นเป็นเกียรติยศที่เจ้าต้องการอย่างนั้นเหรอ
ทำไมทุกคนถึงไม่เข้าใจกันเลยนะ
<laughs> ทุกอย่างจะถูกทำลาย ฉันจะทำลายสิ่งที่ทำให้พวกเจ้าหลงผิด แล้วพวกเราจะได้โบยบินอย่างอิสระ
พวกเราจะปกป้องแสงสว่างของพวกเรา